มื้อนี้เฮาสิมารีวิวน้ำสมุนไพรที่เฮาผสมขึ้นเองเนาะ ระหว่างปกติที่บ่ทันกินเนาะว่ามันสิขึ้นบ่เนาะเนิ่นซำนี่ อันนี้มันตอนบ่ทันกินเนาะ ตอนบ่ทันได้กินน้ำเนาะตัวนี้ บ่ตีงเนาะ แล้วเฮาสิมาเบิ่งสรรพคุณมันเนาะหลังจากที่สิให้เพิ่นกินตัวนี้เข้าไป ว่าสรรพคุณมันสิมีแห้งส่ำใดเนาะ เอา
โอ้ตั้งแต่กินได้
ใส่บ่ได้ตัวนั้นมาดู หลังจากที่เพิ่นได้เติมเข้าไปแล้วเนาะ มาเบิ่งว่ามันสิขึ้นหรือบ่เนาะบาดนี้ หักไปทางผลหลายๆดิ ปวด เบิ่งบ่ได้ยังเนาะ เบิ่งอันเนาะสรรพคุณ โอ้ยังบ่ขึ้นอยู่ยังคาตัวนี้อยู่เนาะ
อ๋อตามทาง ตามทางเนี่ย
บ่อยากไปเนาะ ตอนนี้ยังบ่ไปเนาะ โอ้ ไปได้ไหมเอ้าเอ้าเอ้าวู้ฮู้วู้ฮู้ ยังบ่ขึ้นเนาะ สาย สายคันเร่งหลุดก่อนเนาะโอ้จังหวะนี้เกือบมันเหยียบไม่เท่าเนาะ
รุดเหยียบเลย
มันตำผักตัวนี้แห้ง เอ็ด ก่อนก่อน ถอยถอยถอย มันยังตำผักตัวนี้อยู่
โอ้ผักเลิกเลย
นี่ ยังบ่ไปนะเอ้าต้องลองตัวนี้ก่อนบาดนี้ ต้องเติมตัวนี้ก่อนนะ หลังจากที่ น้ำยาตัวนี้ออกฤทธิ์บ่ทันหลาย เขาต้องผสมตัวนี้เข้าไปนำ เฮ็ดบาดดิ บ่ตีเนาะเฮ็ด บ่ไปเนาะ โอ้ของแท้เลย ไปบ่ ไปบ่ โอ้บ่ไปเนาะ ของแท้เลย หลังจากที่เราผสมสองอย่างยังบ่ติงเนาะ บ่อยู่เนาะบาดนี้บ่ได้ยังเลย